ศิษย์เซ็นมีครูเล่มสอง เรื่องที่ สิบเอ็ด บรมธรรมคือประตูธรรมแห่งการรู้แจ้งทางจิตนั้น พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาจะออกจากประตูธรรมนี้ สหายเอ๋ย ณ พุทธวิหารโรงเจเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่กรุงเทพ เป็นพุทธสมาคมจีนในเมืองไทยแห่งนี้ มีโอกาสฝากภาพภายใต้สโลแกนของเซน จากบรมธรรมหรือธรรมะที่พระพุทธเจ้าในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตจะออกจากประตูธรรมนี้ เป็นประตูแรกแห่งการเรียนรู้เพื่อการตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ บรมธรรมนี้คือ จิตเกิด สรรพธรรมเกิด จิตดับ สรรพธรรมดับ กล่าวโดยสรุป สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ล้วนเกิดจากจิตของเราเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อปรารถนาจะรู้จักเซน เข้าใจเซนในยุคนี้แล้ว ยังมีวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งคือ ให้ลองย้อนดูประวัติครูบาเซนโดยเฉพาะยุคแรกเริ่ม นับตั้งแต่พระโพธิธรรมเป็นต้นมา จนถึงครูบาเว่ยหลาง พอจะมองเห็นภาพชัด และขอกล่าวโดยย่อดัง เรื่องเซนนี้เป็นเรื่องของจิต จิตนี้ จิตเดียวจริงๆ ในภาวะของจิตสงบนิ่งแล้ว เกิดปัญญา ปัญญาออกจากจิต คือโพธิปัญญาอยู่ในตัวเราเอง ที่จิตสั่งสมมาแต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือกล่าวได้ว่า จิตของแต่ละคนนั้นจะเกิดปัญญาขึ้นตามภูมิธรรมของแต่ละคนนั่นเอง จากการศึกษาข้อมูลโดยประสบการณ์ส่วนตัวฉันนั้น เกือบจะทั้งหมดคงต้องอาศัยข้อมูลของต่างประเทศ แล้วหนังสือส่วนมากนั้น เมื่อจะอ้างอิงก็กล่าวโยงถึงครูบาเซนจีนทั้งนั้นเลย คงเป็นกุศลบุญของฉันที่โรงเจแห่งนี้ ซึ่งมีชุดพระไตรปิฎกจีน จึงเอื้อให้ฉันได้เปิดอ่านสำรวจข้อมูล โดยใช้วิธีเปิดอ่านดูแบบนักบรรณารักษ์ ที่เรียกว่า Examine เป็นการอ่านสำรวจดูอย่างคร่าวๆ แล้วค่อยเลือกศึกษาเฉพาะจุดที่สนใจ เนื่องจากข้อมูลทั่วไปนั้น หนังสือต่างประเทศได้กล่าวพอสังเขปแล้ว ขอเสริมความจริงจากการย้อนรอยนี้ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ใจ ตรงที่บรรดาครูเซนยุคโบราณ ต่างทิ้งสุดยอดแห่งความรู้แจ้งทางจิต ต่างปล่อยคำพูดปล่อยวลี หรือสโลกออกจากจิต ฝากไว้ให้จารึกจนทุกวันนี้ และด้วยกาลเวลาจึงขอบอกกล่าวมาผ่านสื่อนี้ว่า วลีหรือสโลกทั้งหมดนั้น ดูเหมือนจะเป็นคำพยากรณ์จากจิต หรือจิตพยากรณ์นั่นเอง สโลกทั้งหลายนั้นบ่งบอกเหตุการณ์ที่จะต้องเกิด จะต้องเป็นไปตามสถานการณ์ของอาณาจักรเซนอย่างน่าพิศวง น่าศึกษา ดังตัวอย่างเดียวของพระโพธิธรรมกล่าวว่า เมื่อดอกไม้บานครบห้ากลีบ ผลจะปรากฏออกมาเป็นไปตามธรรมชาติ อิฮัวคายอู่เย เจโกจื้อเหยียนเฉิง เพียงแค่วลีดังกล่าว มาถึงยุคนี้ผ่านไปจะพันห้าร้อยปีแล้ว ยังยืนยันเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจริง ตามความหมายของสโลกนี้ และเพื่อความแน่ชัดคือ พระโพธิธรรมจะมีธรรมทายาทอีกห้าองค์ หรือห้าชั่วคน เซนในเมืองจีนจึงมีรากฐานที่มั่นคงมาถึงทุกวันนี้ ดอกไม้ห้ากลีบ กลีบสุดท้ายคือครูบาเว่ยหลาง ผู้วางรากฐานผ่านหนังสือสูตรของเว่ยหลาง เป็นบุญของผู้สนใจ เมืองไทยนี้มีฉบับภาษาไทยแปลโดยท่านพุทธทาสบทที่ หนึ่งถึงเจ็ด และที่เหลืออีกสามบทแปลโดยคุณประวิทย์รัตนเรืองศรี สำหรับภาษาอังกฤษสั่งซื้อได้ที่ร้านหนังสือคิโนคุนิยะ ภาษาจีนนั้นได้ลี้ภัยจากเมืองจีน เนื่องจากการปฏิวัติทางวัฒนธรรม สมัยท่านเหมาเจ๋อตุง หนังสือนี้ถูกนำมาพักที่ไต้หวันอยู่พักหนึ่ง ยังไม่ปลอดภัย พระไปเซิ่งได้นำมาอยู่เมืองไทย ต่อมาได้จัดพิมพ์ออกเผยแผ่อยู่ระยะหนึ่ง ในกาลต่อมาปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม ทางเมืองจีนได้จัดงานพิธีรำลึกมรณะครบ หนึ่งพันสามร้อย ปี เป็นงานใหญ่ จึงเป็นโอกาสที่หนังสือจีนกลับคืนสู่มาตุภูมิตอนลี้ภัยมาเล่มเดียว ตอนกลับไปนั้น อาจารย์ธีรธาตุได้นำหนังสือจำนวนสองห่อ หรือ ยี่สิบ เล่ม ฝากผ่านพระอานันต์แห่งวัดดอกคำใต้ นำไปถวายเจ้าอาวาสวัดหลานหัว เป็นเรื่องปิติน่ายินดี ที่หนังสือนี้มีโอกาสกลับคืนสู่มาตุภูมิเป็นการถาวร มาถึงยุคนี้ ประเทศจีนนั้นคือมังกรตื่นจากการหลับมานาน ชาวโลกไม่ต้องแปลกใจ ความเป็นจีนนั้นเลิศล้ำเกินคาดคิด ประเมินมิได้เลย ฉันขอกล่าวถึงภูมิปัญญาจีนด้านจิตใจ ทางศาสนาวัฒนธรรมที่จารึกบันทึกไว้ในหนังสือ มีการแปลออกไปมากมายหลายภาษา บัดนี้ดอกไม้แห่งภูมิปัญญาด้านจิตใจ ด้านคุณธรรม และจริยธรรมนั้น จะค่อยๆเบ่งบานรอคนสนใจ ลองศึกษาเพื่อจิตเรานั้น เข้าสู่กระแสแห่งความดีงาม ผ่านศิลปะหลากหลายมากมายมิอาจจะบรรยายได้ครบ จึงขอยุติการรายงานเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ส.ธโนฆาภรณ์ วันแรงงานสากล หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที